กำลังตามหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่าครับ แอดขอแนะนำร้านนี้เลย ตุนมากับพอยต์บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal ROV Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เพียงแค่นำ UID ให้กับทางร้านครับผม คุณจะสามารถเติมเงินได้เลยนะสำหรับเกม Cabal ครับ สามารถรับสิทธิ์กิจกรรมได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการเติมเงินผ่านเว็บไซต์ สนใจใช้บริการเนี่ยแอด Line ได้เลยครับที่แอดเติมไวจัดนะครับแอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปที่แอดใส่ไว้ได้เลยนะครับผมเติมเงินไว้ใจได้ที่ตุ่นมากับพอยต์ ฝากด้วยนะครับผม
สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับณวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงดันใหม่นะครับผมดันดาบแดง นะดันดาบแดงเนี่ย 2M นะครับของ mobile เนาะเป็นดันเลเวล190นะครับผมซึ่งมันเป็นดันที่อยู่ที่เดียวเลยกับแจเขียวนะครับ แล้วก็ของที่ drop ในนี้เนี่ยของ fix major ดันนี้จะเป็น rune normal damage up นะครับ rune normal damage เนี่ยมันเป็น rune ที่ทำงานกับ ตอน damage ตอนเราไม่ติด cri นะครับมันจะทำให้ มันแรงขึ้น นะครับซึ่งมันไม่มีผลต่อ critical นะครับผม แล้ว rune เนี้ยถามว่าจะเป็นหรือเปล่าเอาจริงๆจะเป็นตอนไว้สู้กับคนดีกว่านะครับเพราะว่าคนเนี่ยมีค่าเขาเรียกว่าป้องกัน cri rate นะครับมันอาจจะทำให้ติด cri ยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย rune normal damage up เนี่ยไว้ใช้กับคนได้ นะครับเพราะนั้น เป็น rune ที่ต้องเรียนแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้รีบ นะครับประมาณนี้แล้วก็ของแรงอย่างอื่นในนี้ครับอาวุธเนี่ยจะ drop ตั้งแต่อาชิเดียมแล้วก็พาราเดียมนะครับส่วนใหญ่เจอพาราเดียมนะครับอันนี้ที่ตั้งแต่ฟาร์มมานะแล้วก็ ชุดเนี่ย drop พาราเดียมแล้วก็อาชิเดียมเหมือนกันนะครับผ้าคลุม drop พาราเดียมแล้วก็อาชิเดียมครับมอเตอร์ไซค์เนี่ย drop ตั้งแต่ blue จนถึง PW นะครับแล้วก็ เจาะนะครับออกเจาะแดงกับเจาะขาวนะครับผมแล้วก็ rune normal damage up นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปยังไงครับผมเดี๋ยวเราไปลงกันเลยฮะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอเขาเรียกว่ามอนตัวหนึ่งตัวนี้ตีให้ตายก็พอ นะครับ คุณจะแบทไม่แบทแล้วแต่นะตรงนี้ เดี๋ยวขอระหว่างนี้เปิดทหารรับจ้างไว้แล้วกัน พอตรงนี้ตายปุ๊บนะครับให้เรามาคุยกับกระถางนะ พอคุยกับกระถางเสร็จนะครับลากมารวมกันให้หมดเลยครับแล้วก็ตีทีเดียว ถ้าเป็นใน PC มันจะสังเกตได้จากข้อความที่ขึ้นบนหัวมอนนะครับแต่ว่าพอเป็นใน mobile ก็อย่างที่เห็นนะครับเราไม่เห็นอะไรนะ เพราะนั้นคือเรา ทำยังไงก็ได้ให้ตีแล้วโดนตัวคีย์นะครับแล้วประตูมันจะหายไปนะ อย่างนี้นะครับ อันที่สองก็เหมือนเดิมครับคุยกับกระถางก่อนครับแล้วก็ตีมอนให้หมดนะ ถ้าเกิดว่าโชคดีโดนตัวคีย์ประตูจะหายไปไวมาก เพราะนั้นนะช่วงนี้มี buff damage อะไรคือกดไปเลยดีกว่าครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะ เอายันตัวสุดท้าย อ่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับคุยกับกระถางนะครับแล้วก็ลากมารวมๆกันสักหน่อยแล้วก็ตี แอดว่าเวลมันขึ้นไม่ค่อยดีนะมันขึ้นแค่ 3-4 ล้านเองนี่นี่ขนาด EXP คูณ 1,600 นะ ของ drop นะครับถ้าของ drop จากมอนเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นอาชีเดียมครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับคุยกับกระถางก่อนนะครับแล้วก็ ลากมอนมาตีนะฮะเปิด2อไปเลยจะได้เร็ว แต่ถ้าว่าเป็นของที่ออกจากกล่องเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าจะเป็นของพาราเดียมนะครับถ้าเกิดว่า drop จากมอนจะเป็นของอาชีเดียมนะ จะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่นะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับคุยกับกระถางก่อนครับแล้วบอสจะขึ้นนะ บอสจะขึ้นตรงนี้ ตีบอสไป ช้าสักทีหนึ่ง บอสตัวนี้สถานะมันแค่ damage root นะครับมันทำให้เรา phase dash ไม่ได้แค่นั้นแหละ นะครับเดี๋ยวบอสตัวต่อไปอ่ะจะเก่งกว่านี้นะฮะ โอเคตรงนี้ตายไปปุ๊บ ตรงนี้นะครับ มอนคีที่จะเรียก mini boss อ่ะคือมันอยู่ข้างหลังครับแล้วเราสามารถกดคลิก quest ตรงนี้เพื่อล็อกหัวได้ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันล็อกหัวตัวไหนไปก็ตีตัวนั้นเลยครับมันไอตัวมอนคีก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ หลังจากที่เราฆ่ามอนคีเสร็จปุ๊บเนี่ย mini boss จะขึ้นครับสังเกตด้วยดีนะ Master Mage นะ หลังจากตีตัวนี้เสร็จก็ประตูจะเปิดครับแล้วเราทำอย่างนี้เรื่อยๆประมาณ3ชุด ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ เนี่ยแดะไปข้างหลังเลย แล้วก็กด quest ครับแล้วมันจะล็อกหัวให้ ว่าตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย ตายปุ๊บ Master Mage ขึ้นนะตี มาสเตอร์เมดตายประตูเปิดครับไปอีก แดงมาข้างหลังล็อกหัว โอเคเป็นตัวนี้นะครับ มาสเตอร์เมดขึ้นนะ ตี โอเคพอตรงนี้ตายปุ๊บนะครับก็จะเจอกับบอสที่2เลยครับบอสที่2เนี่ย มันมีใบ นะครับอันนี้คือความสามารถของมันนะคือมันมีใบนะครับถ้าเกิดว่าคุณถึกพอก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ถ้าว่าอึดไม่พอมีปัญหาแน่นอนครับถ้าถามว่าแดงประมาณเท่าไหร่มาลงเนี่ยแอดว่า สัก10,000นะครับสัก10,000แล้วกันนะถ้าเกิดว่าน้อยกว่านั้นอาจ จะลำบากไปสักหน่อยนะครับ แอดไม่ต่ออนะเพื่อที่จะแปลงเป็นแบท2ครับผมเพราะว่า หลังจากที่บอสตัวนี้ตายนะครับแล้วเราเผลอตีกล่องปุ๊บบอสท้ายขึ้นเลยนะครับอันนี้ เป็นข้อควรระวังนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็พลาดกันนั่นแหละนะครับเพราะว่ากล่องมันตกเร็วนะครับ หลังจากที่บอสตายปุ๊บกล่องตกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเบรก auto เราไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ปล่อยให้แบท3รีไปเลยดีกว่า เห็นไหมกล่องหลุดเร็วนะครับ ทีนี้พอตีกล่องเสร็จปุ๊บนะครับบอสท้ายจะขึ้นเดี๋ยวมันไม่เก็บของอันหนึ่ง โอเค บอสท้ายเนี่ย คุณลากมายืนตรงนี้ได้นะเนี่ยตรงนี้ได้ เพราะว่าเวลาที่มันใกล้ตายเนี่ย มันจะเรียกลูกนะครับแล้วลูกมันจะวิ่งใส่เรานะครับถ้าเกิดว่าเราลากมันมาแบบตรงบันไดตรงเนี้ยลูกมันอาจจะตีเราแบบ จากข้างหน้าเท่านั้นนะครับแล้วเราเนี่ยถ้าเราตีกว้างพอเราจะสามารถดูดเลือดได้นะครับประมาณนี้สำหรับคนยืนไม่อยู่นะ แต่ถ้ายืนอยู่เมื่อกี้ก็ ไปยืนตรงกลางเลยครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำเฉยๆนะ แอดก็จะเบิร์ดละ อันนี้เป็นบอสท้ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านนี้มีทั้งหมด3กล่องนะครับถ้าคุณสังเกตดู มีทั้งหมด3กล่องนะครับ เอาจริงๆเลยถ้าเกิดไม่ตกของแร ไม่ว่าจะเป็นของแรพวกแอมในรูเจาะเลยหรือว่ารูเอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ามอเตอร์ไซค์เอยคือเจ๊งนะฮะ ด้านนี้เจ๊งจริงๆนะครับ ยกเว้นว่าอาจจะเป็นในช่วงกิจกรรมเนี่ย ถ้าดอกพวกหินพวกอะไรมันก็อาจจะมีความคุ้มค่าขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่า เอาจริงเลยคือถ้าไม่ขึ้นของแรก็คือไม่คุ้มนะฮะประมาณนั้น ใช่ลืมบอกไปว่าบอสตัวนี้มีตีล้มนะครับระวังหน่อยแล้วกัน ไม่เป็นไรนะแบนหลุด ช่วงที่ลูกมันขึ้นเนี่ยคุณจะสังเกตว่า เลือดบอสมันจะเด้งไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรีบตีในช่วงที่ ลูกมันกำลังขึ้นนะครับ ช่วงนี้คือต้อง burst เลยนะ ถ้าเกิดใคร damage ไม่ได้เหลือมากเนี่ยเก็บ buff damage ไว้ท้ายๆ อย่าตอนนี้ก็ได้ครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคุณจะตีไม่ทันนะ แล้วก็กล่องจะตกลงมาครับกล่องพวกนี้ drop เงิน 1,000 ต่อกล่อง นะครับประมาณนี้ ก็ตีไปให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กล่องบอสท้ายนะครับ ปุ๊บกล่องบอสท้ายขึ้นตรงกลางครับตีไปก็จบครับ จบดันนะครับประมาณ8นาทีสำหรับแอด เมื่อกี้โอ้โหถ้าเป็น2รูก็น่าจะได้อยู่นะ อันนี้ ประมาณนี้ครับผมของ drop นะครับไม่ได้หินเลย ประมาณนี้ โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดัน ดาบแดงนะครับขอเรียกเป็นดาบแดงแล้วกันบางคนก็เรียกแจแดงนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแจแดงเนี่ยมันจะไปทับกับเดวิคีนะฮะก็เลยเรียกดาบแดงเลยแล้วกันนะครับดันดาบแดงเนี่ยอย่าลืมว่าถ้าไม่ออกของแรก็ ไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าใครอยากจะลุ้นของตอนนี้มาลุ้นได้เลยครับเดี๋ยวเราดู rune normal attack มา rune normal attack นะครับผมตอนนี้ราคาเซิร์ฟทีนะ นี่ damage ปกติเพิ่มนะครับ ในเซิร์ฟทีตอนนี้นะครับวันที่21ธันวาเนาะ มันอยู่ที่ 1,950M นะครับผมอยู่ที่ 1,950M ใครอยากจะฟาร์มหาครับ ลองลงก็ดูกันได้นะครับเพราะว่าแอคคิดว่าคนที่ทำของลงวอกันเยอะๆแล้วเนี่ยอาจจะเรียนรู้นี้กันแล้ว นะครับส่วนตัวละครปกติที่แบบว่าการลงดันก็ยังไม่ได้ดีมากนี่อาจจะไม่จำเป็นก่อนเพราะว่ามันจะต้องเจาะรูในรูนนะครับโอเคครับผมก็นะวันนี้ ขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยครับเป็นกำลังใจแอดมากเลยครับแล้วก็อย่าลืมไป add Line Official ของเกม CabalMobile ครับมีแจกของทุกเดือนนะฮะแล้วก็ใครอยากจะเติมเกมครับไปเติมเกมมาที่ตุนมากระพอยนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคน